วันนี้หนูมาหาหน่อไม้นะคะ มาเอาหน่อไม้ไปแกงนะคะ ไม่ได้มาเอานะคะ หน่อไม้สูงมากเลยค่ะ ยาวมากเลย เพราะว่าสองสามวันที่แล้วฝนตกนะคะ หนูมาช่วยแม่เอาหน่อไม้นะคะ ที่สวนหลังบ้านนะคะ เก่งมากลูก เก่งค่ะ จอมติดตามนะคะ อันมีอันเล็กขึ้นเปล่าลูก มันมีอันเล็กด้วยไหม หนูมาเก็บหน่อไม้ช่วยแม่นะคะ เด็กดื้อ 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 เด็กปากมอมใช่ไหมลูก มาลูกมาเร็วๆเจออีกแล้วสองหน่อแล้วลูก เจออีกแล้วนะคะ ดินชุ่มจะออกตลอดนะคะ หน่อไม้ไผ่หวานนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านได้กินทั้งปีนะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เก่งเลย ตามแม่มาทุกที่เลย เด็กขี้อ้อนเนี่ย เด็กขี้อ้อน เด็กขี้อ้อนนะคะ เด็กขี้อ้อนนะคะ เด็กขี้อ้อน เดินตามแม่นะคะ เด็กติดตามนะคะ จะเดินตามแม่นะคะ จะไปช่วยแม่สับหน่อไม้เหรอลูก มาเร็ว นี่เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว มาเร็วลูก มา เห็นไหมนั่น นั่น นั่น เห็นไหม อู้หน่อใหญ่เลย ได้อีกแล้วนะคะ ได้มาแล้วก็จะช่วยแม่แกะใช่ไหมลูก ช่วยแม่ปอกหน่อไม้นะคะ โดยที่เอาปากกัดเปลือกนะคะ เด็กดื้อนะคะ เขากำลังหมั่นเคี้ยวนะคะ กำลังหมั่นเคี้ยวนะคะ ได้อะไรมาก็กัดหมดนะคะ เด็กติดตาม วันนี้ก็ได้หน่อไม้เยอะแล้วนะคะ จะเอาไปแกงไปลวกกินนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหนูรวยทองนะคะ เด็กติดตามผู้น่ารัก ตามทุกก้าวนะคะ